แต่ผมชอบเล่นนะ Azzen'Ka เนี่ยมันดูแบบเป็นตัวโง่ๆแต่ damage อย่างเยอะเลย Azzen'Ka นี่สุดนะผมบอกเลย
Minions to be deployed in five seconds.
Azzen'Ka นี่สุดทุกทางผมบอก สุดทั้ง ซี ซี สุดทั้ง damage เนี่ยตัวเนี้ย บอกแล้วว่าสุดมาก แต่ต้องเล่นพลังแฝงรวยเร็วนะพลังแฝงอื่นอ่อนนะครับ
Retreat!
Just a wraith upon the sand.
รุบโอ้โหนั่นแหละ combo ในฝันเลยครับ combo ในฝัน นี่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 
Sky
ยกให้สามตัวสวยๆเอาสองตัวพอ ไวโอมาดิ เอ็งจะเอาเหรอ
First blood.
โอ้โหมันสี่คนว่ะ
Enemy double kill.
พระเจ้าช่วย อยากให้พี่ทำคลิปจัดกระดูกอีก อ๋อ
An ally has been defeated.
ไอที่หักกระดูกอะนะ
An ally has been defeated.
โดนไปโห สวยๆสวยๆครับ Azzen'Ka ชิ่งอย่างนี้ combo ในฝันโอ้โหบอกแล้ว
Defeated an enemy. Double kill.
ถ้าเทียบกับอีกนิดนี่คนละชั้นกันเลยนะ Azzen'Ka เนี่ย Azzen'Ka ชนะอีกนิดเลย ซี ซีนี่แน่นกว่าเยอะ damage ก็แรงกว่าเยอะ เดินเข้าไปสิ <laughs> เอาเดินแล้วออกมาเฉย อะไรของนายเนี่ย
Sky high.
เออนั่นแหละ ยกไปหนึ่งทีหัวแตกครับผม
Enemy.
อุ้ยลูกพี่มันมาว่ะ
Enemy ultimate.
ชิ่งคอมโบในฝัน
Enemy double kill.
กูไม่อยู่แล้ว
Double kill.
เอาแล้วไงเคลียร์เว็บกลางครับ
Are you lost, traveler?
I'm coming to help.
โคตรแรง
Rally!
ใช่ครับ Azzen'Ka แรงอยู่แล้ว มันตีมังกรเพื่อน
Just a wraith.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวผมไปเล่นล่างนะ
Life is all just a
ไม่รอดครับผมโตโร่ที่ว่าหนา
You.
ยังโดนอาการะของเราฆ่าไปหนึ่งศพ <laughs> เฮ้ยน้องน้องต้องไปหัดยิงให้แม่นแล้วกันหน่อยนะน้องนะพี่ไปละไม่อยู่แล้วครับกลับบ้านดีกว่านะครับผม ได้ไหมเนี่ยไม่ได้วะด้านล่าง
Watch your step.
ได้เดเดมาแล้ว กระโดดสับมันป๊าบ
Is all just a
An enemy has been defeated. Enemy
โอ้โห เมื่อกี้ลูกบอลทรายนี่ไปอยู่กับไอ้นี่ด้วย เออต้องอย่างนั้นเพื่อน
Double kill.
เมื่อกี้ลูกบอลทรายอ่ะมัน มันไปโดนอันเลนไว้แล้วพออันเลนขึ้น ขึ้นฟ้ามันก็แบบไม่ได้ชิ่งต่อเมื่อกี้เนี่ยถ้าชิ่งต่อนะตายหมดเลยนะบอกเลยนั่นน่ะ
Team has destroyed a tower.
Sky high.
อืมตายเลยเหรอวะ
Watch your step.
โดนแตกครับผม <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้อามันติ เดี๋ยวเป็นไงเขาเรียกว่าตัวล้วงหลังที่ไม่ต้องล้วงเห็นปะ เนี่ยอือหือเอ้ยมันไม่ชิ่งต่อให้อะเพื่อน
An ally has been defeated.
เอ้ามันไม่ชิ่งต่อให้เมื่อกี้อยู่อยู่อยู่ข้างๆกันนะ
Defeated.
โอ้เกมอย่างบั๊กอะจริงๆเมื่อกี้นี่ยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะโตโร่อันเลนนะครับถ้าชิ่งก็คืออันเลนตาย
Double kill.
เกมไม่ชิ่งให้เฉย
Just a wraith upon the sand.
Your team has destroyed a tower.
โดนทรายไปหนึ่งทีหัวแตก
Destroyed a tower.
<laughs> ผมบอกเลยนี่อากะไออากาลีไอไม่ใช่อากาลีดิ อากาลีและ
Enemy.
Azzen'Ka นะครับ
Are you lost?
Your team has destroyed a tower.
ตัวล้วงหลังที่ไม่ต้องล้วง เพราะว่าลูกบอลทรายล้วงให้แล้ว
Watch your step.
ไปแล้วจ้า โดน ทรายชิ่งมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมันอยู่ในหญ้าโอ้โหไม่เกินมันจะตายเพื่อน โอ้ มันไม่ชิ่งให้อ่ะเมื่อกี้
The weak
ถ้ามันชิ่งให้นะบอกเลยโตโร่เป็นศพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน
On my way. Pay attention.
มีคนตายครับผม นี่ระวังบ่อทรายดักหน้าไว้แล้ว ตัวล้วงที่ไม่ต้องล้วง <laughs> เก้าคิวว่ะเฮ้ย มาดิ
Sky high.
นี่ยืนยืนคู่กันนี่เจ็บนะถ้ายืนคู่กันน่ะผมบอกเลย อย่ายืนคู่กันให้ผมเห็นนะ ชิ่งตายนะเว้ยเพื่อน เนี่ยเจ็บเจ็บแน่นอนอย่างเงี้ยเนี่ยครึ่งหลอด
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่ามันชิ่งกันอยู่สองคนไงนี่ชิ่งไปแล้ว เลือดเต็มแล้วด้วย คือเวลาออกไอ้คาถาดูดเลือดมาเวลามันชิ่งรัวๆมันดูดเลือดเยอะนะครับ
Water is much sweeter in the desert heat.
มาไปเอาดาร์กก็ได้ โอเค ของ full damage แล้ว โคตรแห่ง full ยกเว้นสมุดเขียวยังไม่ late ยังไม่
Just a ring upon the sand.
late พอนะครับ ยกโตโลบหนึ่งที เอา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 ลูกบอลทรายชิ่งไม่รู้โดนอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ตัวแตกไปหนึ่งทีชิ่ง ชิ่งล้วงหลังไป ล้วงล้วง <laughs> ตัวล้วงที่ไม่ต้องล้วงนึกออกไหม โอ้โหเมื่อกี้นี่ไอซานิด ใจร้อนไปหน่อยนะฮะ ตัวแตก เลือดเต็มละโอเค โอ้แก๊กตายเลยว่ะ เดี๋ยวผมรอออกสมุดเขียวนะ ขายอากุนี่ออกสมุดเขียวดีสุด
Are you
ชิ่งไปดิชิ่งอื้อหือชิ่งไปชิ่งนิดนึงครับ โอ้ฟาวเราตายอีกแล้ว
Sky high.
Rally for a team fight.
Water is much sweeter in the desert.
ชิ่งชิ่งคู่โอ้โหโอ้โห ตัวล้วงที่ไม่ต้องล้วงบอกแล้วเห็นป่ะ ชิ่งป้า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  โคตรแรงโอ้ไม่มีให้ชิ่งแล้วอ่ะ ถอยดิไม่มีให้ชิ่งแล้ว โอ้ เมื่อกี้นี่คือชิ่งกันสองคน วิบกับไอกาลีหัวแตก
Is not ready.
นี่ไงผมเอาอันนี้ออกไปก่อน ลาวิวผมตายเนี่ยผมบอกเลยผมสู้ไม่ได้ว่ะโตโร่มันแรงนะ ยกไปหนึ่งทีช่วยด้วยลูก โอเคมันตายสี่นะครับ น่าจบเกมไหม มันจะเกิดอีกมันจะเกิดสามตัวอีก
Just a wraith upon the sand.
ห้าวิอ่ะ คีปไม่ดัน จบไม่ได้อีกโอ้ โตโร่ไปล้วงข้างหลังให้หน่อย <laughs> วิบครึ่งหลอด
Sky high.
ตัวล้วงที่ไม่ต้องล้วงนึกออกไหมตัวไอ้กาลีเนี่ยไม่ใช่กาลีไอเอเซนกาด้วยนะครับ ไปไกลๆครับผมอย่ามาอยู่แถวนี้
Life
โอเคตาย
a mirage.
เดี๋ยวผมออกสมุดเขียวสองเล่มเดี๋ยว โอ้โหโตโร่โดนสอง skill อะ หายไปเท่านั้นเลยนะ เยอะนะ นี่ผมวางบ่อทรายดักหน้า เรียบร้อยชิ่งกับโตโร่นั่นแหละ สิบเอ็ด kill สิบสี่ assist โอ้โห Azzen'Ka ครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่ แรงนะครับผมเดี๋ยวดูได้เดี๋ยวดู damage นะทำเท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าทำไปเยอะอยู่นะเกมนี้นะครับ เหรียญทอง mage
The shifting sands are at my
ทำ damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> พระเจ้าช่วย อย่างแรง โอ้โห เป็นยังไง ผีทรายสมุดเขียวสองเล่ม <laughs> damage สองแสน คือเป็นตัวหนึ่งนะที่แบบว่าไปล้วงข้างหลังได้นะครับไปล้วงข้างหลังโดยที่แบบไม่ต้องล้วงอ่ะเพราะว่าไอ้ทรายมันพาชิ่งให้นะครับ แต่กาลีเขาก็ทำเยอะอยู่นะกาลีทำไปสามสิบแปดนะครับ โอเคผมลง stream แล้วนะครับผมเพราะว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อนะครับผม